ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ ย่าย่าภาวนาชาแนลค่ะ วันนี้ย่าย่าพาทุกคนมาดู การรื้อกระถางปรุงดินใหม่ให้ขึ้นฉ่ายไอ้ยะ ไปดูค่ะ ออกแล้วค่ะ เนี่ยเอาไปผึ่งแดดนะคะ เอาผึ่งแดด สักครึ่งวันก็มาใช้ผสมดินปลูกได้อีกค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ร่ำรำไรรดน้ำเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ มารดน้ำให้โดนใบนะคะ เอาใบเข้ามาก่อน เอาใบเข้ามาก็จะรดน้ำ เป็นการแก้ไข ดินที่แข็งในต้นขึ้นฉ่ายนะคะ เราสามารถเก็บต้นขึ้นฉ่ายนี้ไว้ใช้ได้อีกนานๆค่ะ และรดน้ำต้นขึ้นฉ่ายหลังจากต้นขึ้นฉ่ายฟื้นตัว ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำหมักต่างๆ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จะเพิ่มให้ดินนี้มีความร่วนซุยยิ่งขึ้นค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกเดือนละหนึ่งครั้ง เราจะได้ต้นขึ้นฉ่ายอยู่กับเราไปนานๆนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย